กำลังบุ่นนะครับ ก็ใส่ตะไคร้นะครับ ลงไปในหั่น ตอนนี้หนังแล้ว พี่น้องบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนมื้อนี้ แกงขี้เหล็ก ใส่หนัง
ผ่าใหม่แหน่
หนาโพด
โอ้
หนาโพดผ่าใหม่นะครับ ตอน ตอนใหญ่ ต้องบางๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวซอยก่อน <coughs> ตอนนี้ขี้เหล็กเราก็ ต้มนะครับ คั่นน้ำยะนางใส่นะครับ เตาฟืนครับ ถ่านเบิดช่วงนี้ใส่ฟืนไปก่อน เรากำลังบุ่นนะครับ ก็ใส่ตะไคร้นะครับ ลงไปในหั่น ตอนนี้หนังแล้วแล้ว เอาหนังลงหม้อก่อน มีฮอดปลาแดกเลยพี่น้อง ไฟเอา หนังเอาลงมาหั่น ข้างในนี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ มีน้ำปลาแดกอยู่นี่ กำลังเดือด นะครับ เดี๋ยวทาไฟอีกคราวหนึ่งนะครับกับ สุกแล้วล่ะพี่น้อง โอ้หม้อบักใหญ่เลยเลยครับ โอ้ฟดล่ะพี่น้อง เดือดขึ้นคักเลย โอเคนะครับก็ สุกแล้วนะครับ เตรียมพร้อม ตักใส่ถ้วยเลยบัดนี้ โอ้เบิ่งตีหนัง มีฮอดตอนหนัง เห็นบ่พี่น้อง ก็สุกแล้วนะครับ แกงขี้เหล็กพี่น้องใส่หนัง โอ้ คักเลยบัดนี้ ร้อนๆนะครับ อืม หนัง ตำพร้อมได้นี่ ตำขี้เหล็กนะครับเพื่อให้มันเปื่อย มีป่นมื้อนี้ แล้วก็ ลิ้นไหม้ ขมๆนะครับกินกับป่น ก็มีแกงขี้เหล็กนำนะครับ ครับอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็มาต้มขี้เหล็ก สู่พ่อแม่พี่น้องกินนะครับ เดี๋ยวซิมมันก่อน อืม หนังเปื่อยดีนะครับ บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพี่น้อง เฮ็ดหยังสู่กินเดี๋ยว มาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับผมบ่าวน๊อตอีสานม่วนมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ